นะครับไม่เห็นด้วยกับไอ้ยาบ้า5 เม็ดนะครับไม่มีประโยชน์ครับ จริงๆผมอยากจะพูดอะไรเยอะแยะแต่เพียงแต่ว่าผมจะต้องเอาไปชี้แจง ที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินผมไม่อยากจะให้ข้อมูลอันนี้มันรั่วไหลไป นะครับแล้วผมก็ หลังจาก เข้าให้รายงานกับผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟัง แล้ววันนั้นถ้าผมมีโอกาสผมจะเอาสื่อมวลชนนั้นเนี่ย เข้าไปฟังด้วย ให้ไปรู้ไปได้เห็นว่า ข้าราชการเขาตอบและให้เหตุผลเราได้ยังไงว่าที่เขาออกนโยบายมา5 เม็ด นะครับ เดิมท่านจำได้ไหม เขาจะเอา10 เม็ด พอเราร้องแรกแหกกระเชย มันเหลือ5 เม็ด แล้ววิชาการมันแก้ไขได้ไวอะไรขนาดนั้นน่ะเอาหลักการอะไรมาคิดกับ นะครับวันนั้นเดี๋ยวผมจะมาพูดกันอ่ะโอเคมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ
โอเค หมอหนูบอกว่าไม่ต้องเหลือสักเม็ดเลยค่ะ
ดี นโยบายผมไม่ควรกำหนดครับเพราะคำว่าเสพมันกำหนดอยู่แล้ว เสพ คือการเอาสารยาเสพติดเข้าร่างกายนะครับก็คือว่าเสพแล้วก็ ควรจะยกเลิกทั้งหมดแม้แต่บัญชีกบัญชีแม้แต่ อะไรนะไอ้ อะไรประกาศกประกาศขออะไรต่างๆนะครับที่กำหนดอย่างไม่ว่าเฮโรอีนโคเคนอะไรต่างๆซึ่งสมัยก่อนเป็นโทษที่ร้ายแรงเดี๋ยวนี้กลับให้โอกาสคนติดยาและตอนนี้คนติดยาคนชั้นสูงเห็นไหมครับคนที่ ปั้มข่มขืนไฮโซอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ติดยาโคเคนเฮโรอีนทั้งนั้นแหละครับ นะครับ และบางคนก็ ใช้ยาเสียสาวนะครับมอมเขานะครับเพื่อ ไปทำไม่ดีไม่ร้ายเขา หรือไปขืนใจเขา นะครับก็ทำให้ เขาต้องเสียสาวเสียบริสุทธิ์ไปดังนั้น ไอ้ตัวนี้ไม่ควรจะให้มีนะครับ ถามดิ
FC บอกว่าถ้าพกอีกหน่อยเป็นบ้ากันทั้งเมือง
ก็ตอนนี้ก็จะทั้งเมืองแล้วครับ FC ครับตอนนี้ไปไหนเนี่ย คุณเห็นสภาพบางคนไม่แสดงอาการนะครับแต่ท่านดูได้เลยว่าร่างกายผอมดวงตานี่ไร้แวว คนติดยาเสพติดท่านดูดวงตาได้มันจะไม่ไร้แววคำว่าไร้แววเนี่ยมองเราเนี่ยไม่มีความรู้สึกจ้องมอง คือคนเราดวงตามันมองกันได้ คือเขาบอกดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเวลาเรามองเรารู้เลยคนนี้ชอบเรา รักใคร่เราเกลียดเราไม่พอใจเราเนี่ยมันฟ้องที่ดวงตาบางทีปากไม่ต้องพูดหรอกครับดวงตามันฟ้องดังนั้นให้ดูดวงตาถ้าดวงตาคนที่ติดยาเสพติดเนี่ย มันจะบอกเลย ว่าคุณเนี่ยติดยาเสพติดและคนถึงขั้นไหนอาการไหนเราสามารถจะพิสูจน์มองได้ครับ
เขาบอกว่าเห็นด้วยกับท่านค่ะ
ครับ
ผู้เสพคือผู้ป่วย หวังว่าคือคนดีสังคม แต่ตอนนี้ได้บ้ากันเต็มเมืองค่ะ เสพกันจนบ้า
คือหลักของ UN เนี่ยไอ้คำพูดเนี่ยมันพูดกันมานานแล้วครับ ผู้เสพคือผู้ป่วย ดังนั้นต่างประเทศเนี่ยเวลาเขา พบเห็นผู้เสพเนี่ย เขาเป็นป่วยถือเป็นป่วยจิตเวชเขาเอาไปบำบัดรักษาจริงๆแต่ของเราเนี่ย จะดัดจริตหรือเปล่าไม่รู้บอกว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยแต่คุณไม่เคยเอาผู้เสพอันเนี้ยที่บอกเป็นผู้ป่วยเนี่ยไปรักษาเลย ไปบำบัดรักษาเลยสถานที่บำบัดมันก็ไม่ใช่ที่บำบัดรักษา แล้วถามว่าแล้วคุณจะมาอ้างคำสวยๆหรูๆทำไมว่าผู้เสพคือผู้ป่วย เมื่อผู้เสพคือผู้ป่วยคุณต้องเอาไปรักษา แม่เขาป่วยจิตเวช และท่านรู้ไหมว่าผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติด หายยาก แต่ผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่ติดยาเสพติดสามารถรักษาหายได้ ผมไม่อยากจะยกตัวอย่าง เห็นไหมครับขุนเดช ที่แต่งเพลง น้ำตาหน้าไฟหรืออะไรเงี้ย นะครับนั่นป่วยเป็นจิตเวชแล้วเขารักษาตัวจนหายและแต่งเพลงตอนนี้ดังมาก น้ำตาหน้าไฟใช่ไหม ใช่ไหมครับ FC ใช่ไหมครับตอนนี้กำลังดังมากหรืออีกเพลงหนึ่งก็เรียกว่าไว้หนวดไว้เขาคนสีเทาอะไรนั่น นั่นเคยป่วยเป็นจิตเวชนะครับตอนนี้หายแล้วแต่งเพลงได้ อยู่ในสังคมปกตินะ เพราะรักษาถูกทางถูกต้องถูกอะไรหลักการของแพทย์ แต่จิตเวชจะป่วยจากยาเสพติด ถ้าเป็นจิตเวชจริงๆเนี่ยรักษายากมาก และผมถามว่าเราจะปล่อยให้ ผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในสังคมเราไหม แล้วก็อ้างว่าผู้ป่วยผู้เสพและเมื่อเป็นคุณรู้เป็นผู้เสพคุณทำไมไม่เอาไปรักษา เรามีโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับจิตเวชมีมากไม่มี นะครับก็เลยเล่าให้ฟังครับโอเคต่อไปมีอะไรไหมครับ
FC บอกว่า
เอ๊ะตอนนี้ท่านเรวัตไลฟ์อยู่ป่ะเนี่ยท่านเรวัต พี่เรวัตไลฟ์อยู่ป่ะครับ
ท่านเรวัตบอกให้เอาไปบำบัดที่เกาะตรุเตา
ท่าน
ท่าน
ก็ตะลุเตาก็ตะลุนเตาอะไรตะลุเตา
จะบุกไป เกาะตรุเตา ใช่ผู้ช่วยให้ด้วยค่ะรบคงจะไม่ฟังอีกแล้ว
ก็ เราก็คิดเห็นว่าการคือจริงๆไม่ต้องไป ที่เกาะไหนแล้วครับ ผมในความคิดเห็นผมนะเขาเรียกว่า สถานบำบัด ของราชทัณฑ์เนี่ยเดิมเขามีนโยบาย คือจริงๆเราสร้างเลยครับ สร้างเรือนจำที่เกี่ยวข้องดูแลกับยาเสพติดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อหาประเภทไหนก็แล้วแต่ นะครับ ทำให้ใหญ่ไปเลยแต่มันในจำนวนที่ใหญ่เนี่ยเราสามารถจะแยกได้ แยกส่วนได้ ไม่ให้เจอก็ได้นะครับอันนี้เป็นยาเสพติดที่มียาเสพติดค้ายาเสพติดจำหน่ายอย่างรุนแรงก็เอาไว้อีกที่หนึ่ง นะครับผู้ครอบครองอีกที่หนึ่งผู้เสพอีกที่ผู้บำบัดผู้ป่วยอยู่นั้นแหละครับก็เหมือนเราเอาเขามาควบคุมไว้ไม่ให้เขาไปออก ไปทำร้ายหรือไปก่อเหตุหรือไปอยู่ในสังคม แล้วก็บำบัดส่งหมอไปบำบัดนะครับแล้วสามารถใคร เมื่อจะเข้าบำบัดเข้าได้ตลอดเวลาแต่ทุกวันนี้มันเอาเป็นรุ่น สมมติว่ารุ่นนี้3 เดือน30 คน ถ้าคุณจะไปบำบัดใหม่คุณต้องรอนะต้องให้รุ่นนี้หมดไปก่อนถึงเอาใหม่แล้วผมถามว่าไอ้บ้าคลั่งมันรอกันได้ไหม และบ้าคลั่งเงี้ยมันจะไปทำร้ายประชาชนทำได้ไหมล่ะ มันรอได้ไหมครับรอไม่ได้ นั่นถึงบอกแล้วการเดินทางมาทางนี้มันผิดหมด นะครับอ้าวต่อไปครับ
FC บอกว่าถ้ามีท่านเรวัตท่านเสรี ท่านแต้ม
ครับ
ท่านกันจอมพลัง ทนายตั้มมาอยู่ร่วมต่อต้านสิ่งผิดกฎหมายสุดยอดเลยค่ะ
ครับก็ขอบคุณก็พวกเราทุกคนก็มีความหวังดีและเจตนานะครับยังมีอีกหลายคนครับที่ทำเพื่อประชาชนยังมีอีกหลายคนมากนะครับที่ทำ ประโยชน์ให้กับสังคมนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นเสียงน้อยๆเสียงเล็กๆนะครับอาจจะเสียงไม่ดัง พอพูดไปคนเขาไม่ฟัง เขาไม่เข้าใจ นะครับเราไม่มีอำนาจไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีตำแหน่งแล้วเสียงเราก็ค่อยและเบาดังนั้นเราก็ได้แต่เนี้ยแหละครับร้องแรกแหกกระเชยไป นะครับทำให้ประชาชนเข้าใจไปครับ
FC บอกว่าเขาไม่สนเรื่องบำบัดหรอกค่ะ เพราะเขาตั้งใจจะออกกฎยาบ้า5 เม็ดมาเพื่อติดเพื่อนายทุนได้ค่ะได้เงินขาย
โอเค ไอ้ความคิดอันนี้มีคนเขาบอกกระทำอะไรก็แล้วแต่ นักการเมืองเนี่ยมันจะมีอเจนดาเสมอ ผมว่านักการเมืองที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ได้คิดอะไรที่แบบ อย่างพวกเราพูดอะ ซื่อสัตย์สุจริตกันน้อยทุกอย่างมีอเจนดา เพราะคนที่มาฝ่าจะได้มาตำแหน่งเขาก็ใช้เงินใช้ทองพอสมควร พรรคก็ใช้เงินใช้ทองพอสมควร และทุกเดือนพรรคก็ต้องดูแลสสของตัวเองใช่ไหมครับ เดือนหนึ่งคนละ 200,000 200,000 ต้องคิดดูถ้าคนมีสส100 คนจะต้องใช้เงินเดือนละกี่ล้านบาทครับ และจะเอาเงินที่ไหนมา พรรคจะมีเงินที่ไหนอ่ะ ก็ต้องไปโกงกินเอาเงินมาจ่ายสสในพรรคเพื่อเวลามีอะไรก็จะได้ยกมือ สมมุติว่ามีสส100 คน ต้องจ่ายเดือนละ 200,000 เดือนหนึ่งก็20 ล้านบาทเลยครับ ปีเท่าไหร่ล่ะครับ20 บาทคือปีก็200ละ ใช่ไหมหรือ 2,000 ไม่ทราบแล้วผมถามว่าเขาจะเงินไหนมาถ้าเขาไม่ได้มาจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือการทุจริตในการทำหน้าที่ของเขา นะครับดังนั้นไม่ต้องหวังแล้วครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันจะหมดไปเพราะถ้ายังมีการเล่นการเมืองแบบสกปรกเล่นการเมืองที่ต้องการผลประโยชน์ไม่มีทางแล้วครับ นะครับต่อไปครับ
เอิ่ม
ของหนูข่าวจากอุดรอ่ะแม่บังคับลูก13กับ17ขายยาบ้าเพราะเป็นเยาวชนและมีโทษน้อยเลยแพ็คถุงเม็ดถุงละ5 เม็ดตามกฎหมาย
ครับเนี่ยครับนี่คือที่อุดร นะครับอุดรบอกว่า แม่บังคับให้ลูกเอายาเสพติดไปขายโดยแบ่งใส่ถุงละ5 เม็ด5 เม็ดเพื่อให้รอดจากการถูกดำเนินคดี นี่ครับเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชน เมื่อวานผมเล่ามาแล้วไหมครับว่าวันนี้ก็ได้ข่าวว่า คนที่ผมฝากไปทางที่สายไหมต้องรอดพรุ่งนี้เขาพบกันแล้วครับวันนี้เขาเมื่อวานเขาไปฉีด คีโมนะครับคีโมแล้วพรุ่งนี้เขาจะเอกสารมาให้กันนะครับผมก็ได้ช่วยเหลือไปผมคิดว่าสายไหมต้องรอดก็คงจะได้ช่วยเขานะครับ ไปพาไป ออกสื่อหรือพาไป ร้องเรียนหรือพาไป ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนผมก็จะเป็นกระบอกเสียงจะเอาข้อกฎหมายไปบอกเขาแล้วก็คงจะได้เจอกันครับก็เลยเล่าให้ฟังมีคนถามมาครับขอบพระคุณมากครับ
โอเค นายกมาลำปางมีปชชเอาดอกกุหลาบไปให้แล้วบอกให้นายกดูเรื่องปัญหาเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
ครับก็ประชาชนเขาบอกแล้วว่าประชาชนเนี่ย คือผมว่าท่านนายกเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ว่าประเทศไทยเราเป็น ประชาธิปไตยนะครับ ก็เอาเสียงข้างมาก แล้วก็ เมื่อในพรรคพูดอย่างนี้ เขาก็ต้องทำตามก็ต้องเห็นใจกับท่านนายกด้วยแต่ผมเห็นว่านายกท่านคงไม่เห็นด้วย นะครับท่านนายกท่านก็เป็นคนพูดตรงๆนะดูท่านแก้ปัญหาเรื่องตำรวจใครไปพูดเรื่องนี้ท่านฉะเลย นะครับท่านบอกอยู่ระหว่างการสอบสวน แล้วการสอบสวนนั้นผมคิดว่างานนี้มวยล้มต้มคนดูไม่ได้ นะครับแต่วันนี้ทางผบ.ตร.ต่อศักดิ์ก็แต่งตั้งให้ท่านอัจฉริยะไปหาทนาย ถามว่า เดี๋ยวผมจะคุยท้ายๆหน่อยนะครับ คือกลายเป็นว่าสองฝั่งเนี่ยแต่งตั้งทนายหรือนักกฎหมายที่มีการต่อสู้กัน ถ้าเป็นผมผมไม่ใช้ทนาย คือลักษณะนี้ทั้งสองข้าง นะครับทนายต้องไปสู้กันในศาล ทนายที่ออกมาพูดมาทะเลาะเบาะแว้งกันมา ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมทะเลาะกันอย่างเงี้ยผมว่า สังคมและประโยชน์ไม่ได้อะไรครับนะครับเลยเล่าให้ฟังครับ ต่อไปครับ
ต่อไปเขาบอกว่าอยากให้ปราบปรามอย่างเด็ดขาดอีกครั้งค่ะ
คือผมเห็นด้วยกับการปราบปรามผมเล่าให้ฟังแล้วว่า ยาเสพติดเนี่ย ถ้าใช้ยาอ่อนไม่มีทางหายครับเพราะตอนนี้ ประเทศเราเนี่ย มันถลำลึกไปมากแล้วในการเรื่องยาเสพติด มันแก้กฎหมาย โดยกฎหมายอ่อนๆไม่ได้แล้ว เพราะท่านรู้ไหมว่าคนติดยาเสพติดหรือผู้ค้ายาเสพติดสมัยก่อนเขากลัวการยึดทรัพย์ เพราะเขาทำมาหากินมาทั้งชีวิตแล้วก็ถูกยึดทรัพย์ไป แต่เดี๋ยวนี้ คนเนี่ย ไม่กลัวการยึดทรัพย์นะครับเพื่อยาเสพติดเขากลัวเรื่องอะไรรู้ไหมครับ โทษประหารชีวิตครับ โทษประหารชีวิต ผมบอกแล้วไงถ้าลงโทษตัดสิน นะครับประหารชีวิตตามกฎหมายที่ผมพูดตามกฎหมายนะครับก็ต้องขอร้องแอปดำแอปแดงด้วยอย่าปิดกั้นเลยเพราะผมพูดตามหลักของกฎหมาย เพราะถ้าเราไม่พูดตามหลักกฎหมายเราก็ไม่รู้จะบรรยายให้ประชาชนเข้าใจได้ไง ก็เมื่อกฎหมายเนี่ยตัดสินว่าอย่างไร แล้วพอหลังจากตัดสิน พรุ่งนี้ประลืนนะครับเอาไปบริหารจัดการตามกฎหมายที่กำหนด ผมเชื่อว่า ยาเสพติดจะหมดไปละกัน แล้วเสร็จแล้วเราก็มาบำบัดรักษาคนที่เป็นป่วยจิตเวชหรือคนที่จะบำบัดรักษา นะครับผมว่าปัญหายาเสพติดก็หมดไป พวกที่ติดยาเสพติดก็คืนสู่สังคมได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้ความเด็ดขาด นะครับรับรองว่าไม่มีการแก้ปัญหาผมยกตัวอย่างสมัยก่อนผมเป็นผู้กำกับสืบ8ผมเล่าให้ฟังแล้ว ผมไปเป็นผู้กำกับสืบ8ผมให้ตำรวจไปดูซิว่า ในกองบังคับการตำรวจนครบาล8มี11สน.เนี่ย คดีส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอะไรบ้าง ถ้าเป็นนายตำรวจคนอื่นเขาไม่ทำหรอกครับ ผมให้ตำรวจผมเอาสถิติทุกโรงพักเลย11โรงพักมาดูโรงพักนั้นมีปัญหาเรื่องนี้บรรพักนั้นมีปัญหาเรื่องนี้โรงพักนั้นมีปัญหาเรื่องนี้ ปรากฏว่าจากดูแล้วปรากฏว่า ปัญหา เรื่อง ยาเสพติดและมือปืนรับจ้าง นี่แบตจะหมดนะลูก